ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เขาเปิดแวนมานะครับ ผมเป็นเลน off นะ ผมก็รู้ได้ทันทีว่าผมต้องกดตัวแก้นะครับ ซึ่งเขากดฟีนิกซ์แก้มาแล้วนะ แล้วก็เอนโซก็ค่อนข้างแก้ได้ดีนะครับ ทีมนี้ผมโถมยับๆนะครับ ผมจะกดลิกเตอร์แก้อีกหนึ่งตัวนะ ซึ่งจะกดลิกเตอร์หรือยีน่าก็ได้นะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะกดลิกเตอร์แก้เลยนะครับนะ นี่นะครับ ก็ผมมีโอกาสโดนโอเมนส่วนหรือยีน่าส่วนนะครับนะ นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าผมจะชนอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าไม่โอเมนก็ยีน่า ถ้าดับคือผมว่ายังไงเขาก็ดับเป็นนะโอเค เป็นยีน่านะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ก็โอเคครับ ผมยืนเลนชนยีน่านะครับ ซึ่งผมมองว่า ตัว fighter ด้วยกันนะมันยืนเลนชนยีน่าผมยืนได้อยู่แล้วนะครับนะ ถ้าเป็น assassin นี่ลำบากใจนะครับ วันนี้แพนด้ามานะครับ ยีน่าเขาขึ้นสูงนะ ไม่น่ารอดครับผม เก็บตกมาได้นะครับ คือเดี๋ยวนี้ผมเห็น macro ส่วนมากเขาจะ แบบป่าเขาจะขึ้น off เร็วนะครับ แบบแบบบางทีก็ไม่ไม่ตีเลสเลยนะครับ ขึ้น off เลยนะ สมัยนี้นะเห็นแบบนี้บ่อยนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มนะ ป่าเขาจะเล่นกันแบบนี้นะส่วนมาก เอาไม่ไม่ขึ้น off ก็ต้องไปไปดักกากก่อนนะ เห็นเขาทำกันนะครับ ก็ได้ผลดีนะ ก็อยากให้ระวังกันด้วยนะครับนะถ้าใคร off สาย off เลสนะครับ วันนี้ผมก็ยืนรอดูจังหวะแล้วเขาตีนกแน่นอนครับ อ่าไม่ใช่นกนะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก่อนผมชอบเรียกนกนะครับ ออกมานะครับ ก็แบบไปขัดขวางเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะให้เขาแบบได้อะไรง่ายๆไม่ดีนะครับ โอเค ยีน่าเขาสี่นะครับ ผมเลย ออกมานะครับนะ เขาสี่ก่อนนะครับ จังหวะนี้ยีน่าหายนะ ผมกะว่าจะไปช่วยนะครับ ไปช่วยบนนะ โอ้ โดนนะครับ ผมแบบเข้าเลยนะ แต่ว่าแบบ ผมโดนสตาร์ทโคตรเยอะนะ ทีมเขายังไม่เปิดเลยนะ อันนี้คนน้อยกว่าด้วย พลาดพลาด มาต่อกันครับ ยีน่าเหมือนจะเอากับแพนด้าอยู่นะ ยีน่าแบบ ก้าวสถานะนะ ไปครับ โดน สวยได้อีกหนึ่งครับ ตอนนี้ปั๊มยีน่าไปสองตัวแล้วครับ คือป่ากับเมย์เขาไม่ว่าเติมยีน่าเลยนะ สงสัยยีน่าคนนี้มันฝีมือดีนะครับ ไม่เติมเลยนะ แล้วใจเย็นๆนะครับ ผมก็ไม่ทำอะไรมากนะเคลียร์คลิป ฟินิกก็ตัวแก้แวนได้เหมือนกันครับ ถ้ามี ulti นะ นี้มานะครับผมก็แบบ ออกก่อนครับให้ทีมเล่นนะ โอเคเล่นไม่ได้นะ เสียเสียแต่ผมไม่ไปหรอกครับ ผมดูตรงนี้ก่อนครับเมื่อกี้เห็นยีน่ามาแล้วนะ ผมจะขึ้นไปก่อไฟนะครับ เอาไว้เผาแวนหนักๆเลยนะ ยีน่าไปกลางครับตอนนี้ผมจะเน้นแวนนะ บอกเลย โดนแน่ครับหนักๆ เฮ้ยยีน่าเอาวะ ยีน่าตัวรับ รับป้อมดีนะครับรับเลนดีนะ คือ skill เขาแบบการสถานะแล้วแบบถ้าเข้าไปก็โดน stun รัวๆนะ ใจเย็นครับ ผมก็ต้องเล่น step หน่อยครับ ต้องรีนะต้องรี ไม่ไหววะ วนเอาวะแพนด้าได้นะ เรารีเลยครับ แต่เราค่อยไปโฟกัสทีมนะครับเราโฟกัสเลนตัวเองก่อนนะ เขาจะเล่นได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราแบบ อันนี้เราจะกลัวนะครับเราค่อยๆเล่นไปครับ นี่มาเปิด ulti เคลียร์เลยนะ ผมพยายามเล่นยังไงก็ได้ให้กล้าเล่นแล้วก็ไม่พลาดนะครับ สไตล์ผมนะ ต้องกล้าเล่นแล้วก็ไม่พลาดนะครับถ้าแรงนะถ้าธรรมดาก็ อีกเรื่อง โอเคยีน่าอยู่นี่ครับ ผมเข้าเลยนะเอาคีปกลางด้วย ได้มาชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีรถนี่ นี่ผมเตรียมมาของนะบนเสียนะครับ สองตัวไงครับ โดนอีกนะยีน่า ทีมเขาซ้อนนะ ผมก็เล่นต่ออยู่ดีครับ ผมมีอันตีนะครับ เข้ายีน่าต่อเลย ได้ครับ ผมต้องฟิกออกนะ ทูเรนเขาจะเอาครับแต่แพนด้าผมยังไม่กลับสวยครับ อันนี้คือ เข้ากันได้ดีนะครับ ขนาดไม่ได้คอเกมกันนี่ อันนี้โซโล่นะครับ กัมมารีนะกัมมารีอันนี้ผมจะขึ้นเป็นดาบถึกนะครับ วีแวนแวน แวนตายไหมตายแล้วครับ สวยครับ โอ้ค่อนข้างสวยครับทีมเริ่มมาแล้วครับ นี่เราก็ค่อยๆเล่นไปครับ อันนี้ ผมกดตีเอาเลยนะครับ ตีหมดแล้ว แล้วก็ มองเทง ไม่ไหวว่ะ ไม่น่าเข้านานครับ นี่ผมเดินมาเช็คนะครับ ไม่มีอะไรนะ คือลิกเตอร์ไม่ค่อยได้จับเลยนะครับนะแต่ว่าก็เอามาไว้แบบ มันเป็นตัวเล่นง่ายนะครับ นี่เราก็ออกได้นะ นี่แบบเราก็ล็อกหลบล้อหลอกหน่อยนะครับ ให้เขาหมด skill นะ แล้วก็มาทีนี้ หาแวนนะครับ หาแวน เมื่อกี้เห็นแวนมาทางนี้นะ ผมเอาเลยนะ มีแต่จะฟิกยัดเลยนะครับ มีดาบถึงนะครับ ให้แวนครับ คือถ้าเกิดว่ายีน่ากับแวน ไม่ใช่ยีน่ากับวิกเตอร์ตัวไหนล้วงแวนได้ดีกว่ากันนะ ผมแบบผมว่าส่วนตัวผมมองว่า ยีน่าล้วงดีกว่านะ แต่ว่าผมไม่ชอบนะครับ ผมเลยเรียกวิกเตอร์นะ ยีน่าต้องค่อนข้าง skill play ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้รีอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ของไปแรดค่อนข้าง คือแรดมันตัว solo queue เก่งนะครับ มันเลยคาได้เยอะนะ วันนี้น่าเราโดนหนักๆนะครับ โดนอีกไหมนะ โดนครับ ยีน่าโดนอีกนะ นี่ผมก็ตีพีไปเล็กๆน้อยๆนะครับ หาเงินครับ โอเค คือทีมผมอะมีลิกเตอร์กับ อ่า มีผมเป็นเป็นผมเป็นลิกเตอร์กับเอโซนะครับ ยืนค้ำไฟโคตรนานนะครับ บอกเลย นะครับ แบนดุดเดียวครับ ในป้อมก็ไม่ปล่อยนะครับลิกเตอร์เป็นตัวใดป้อมค่อนข้างดีนะครับ เพราะมี skill สองนะ วันนี้ ต้องเล่นนะครับ ต้องเล่น นี่ไม่ให้เขาเข้าไปกันป้อมนะ ก็ได้เท่านี้ครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ โตโร่มันขอดับมาแก้เป็นของเอนโซเลยนะครับ มันก็พอแก้กันได้นะ แบบว่าเวลาโดนโซ่มันก็แบบ ไม่ให้มันดึงมานะครับ อันนี้ผมก็ดู คือเอาจริงๆทำไมผมรู้นะครับ ผมไปดูพวกเขาวิเคราะห์เกมพวกโค้ดไตโค้ดอะไรด้วยนะครับนะ ผมก็พอรู้นะครับว่าตัวไหนมันแก้อะไรยังไงครับ โอเค ผมก็ยืนบังไปครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตัวไหนแก้อะไรยังไงเยอะๆก็ดูโค้ดไตได้นะ ของ อี เอ Arena ครับ โอเค จังหวะนี้ผมต้องเข้าตัวลึกนะครับ ผมได้นะ แต่ว่าผม เอาแวนไม่ถึงนะ เมื่อกี้ผมไปโฟกัส อีกตัวหนึ่งครับ ต้องถอยออกมานะ ผมไปโฟกัสทูเรียนเนี่ย รีเลยครับ อันนี้ผมมองว่าพวกเราแพ้ไฟนะครับ เพราะว่าเขาเหลือ สามส่วนผมเหลือสองนะครับ แพ้ เดี๋ยวผมล้วงได้ไง มาผมกำลังจะได้กันเวทนะครับ คือถ้าเจอเป็นแวนมิงผมอยากให้ออก damage อีกสักชิ้นนะ เดี๋ยวมันไม่พอนะครับ เพราะว่าออกแต่เลือดก็ได้นะ ถ้าไม่อยากออกเป็น damage นะครับ ออกเป็นแต่เลือด มันก็ได้ damage ด้วยนะครับ ลาดไปครับ อันนี้ผมรอดูเฉยๆนะว่าเขาจะออกมาไหมนะ กดยอมแพ้ว่ะผม ผมลาดดังกดยอมแพ้เลยว่ะ กดเล่นๆนะครับกดเล่น ไปครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ผมเลือกที่จะปล่อยอ่าบนนะครับ ให้เขาไม่ต้องไปเคลียร์นะ โอเค เราต้องล้อหลอกไปครับ ซื้อ skill แล้วซื้อ skill โอเค ได้กูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เอ้ามาเสิร์ฟเลยเว้ย สวยครับ ยีน่านะ เข้าเลยนะครับ ผมมี skill สองนะ ดูผมโคตรถึงนะครับ ไม่ใช่ถึงนะครับ แบบว่าเราหลบ หลบการโจมตีนะครับ อีกสิบวิ ulti มานะครับ ผมเคลียร์ creep รอเลยครับ รอเล่นครับ รอเล่น มานะ ulti มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว เอาป้อมดีกว่าครับ อันนี้ผมขำให้ทีมได้นะครับ เรียกผมโคตรเยอะนะ จังหวะนี้ ผมเตรียมเลยครับเขาจับนะครับ สวยครับ แต่ป้อมไม่ตีผมนะ มันโดน ulti ผมอยู่นะ แต่ป้อมไม่ตีนะ ผมกดดาบวิ่งนะครับ เล่นต่อได้เรื่อยๆครับ ดาบถึงนะครับ ผมชอบเรียกดาบวิ่งนะ แวนมานะแวนมา แต่ผมไม่กลัวนะครับ ผมรอส่วนเลยนะนี่ โอเค เขาไม่มานะ ต้องรีครับ ต้องรี รีหน้ามา เฮ้ย เกือบเต็ม combo ตายแล้วนี่ โอเค รีนะครับ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ไม่ไหวก็ตั้งใหม่นะครับ เอาง่ายๆนะ ตานี้ อันนี้คือตั้งรอบนี้ต้องจบให้ได้แล้วนะครับ มาครับ ผมรอก่อเกิดนะ นี่คือผมมี damage อันเดียวนะ แต่ที่ผมจับโดนครับได้ครับ ผมก็เอาเลยนะ เปเลยครับ เปเลย ulti ผมรีไว้อยู่แล้วนะครับ ยีน่าไม่ให้รอดครับ ผมเข้ามาดี มาหลบอยู่ในนี้นะ ตีไม่ได้นะครับ โอเค ทีมจับได้นะ ผมจะเอาแวนนะครับ โตโร่ก่อนก็ได้วะ คือถ้าเรา skill ไม่พร้อมเราก็เอาตัวที่มันใกล้ๆก่อนนะครับ ผมยืนรอนะ รอ skill ครับ เราไม่ต้องแบบใจร้อนนะ เล่นใจเย็นครับ ที่ผมเอาชัวร์นะครับ เขาแบบจะเอาของนะ เขาให้ผมโซนนะครับ ก็จัดให้ครับ ถ้าแวนมาผมเอานะครับ รอสวนนะ อันตรายนะครับ อันตรายนะ ผมมาเปิดกลางออกนะครับให้ทีมเล่นง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราเสียมันก็จะจะยื้อเวลาได้สักพักหนึ่งนะ ต้อง save ที่สุดครับ โอเค สรุปไม่ได้ของนะ ตั้งกันใหม่ครับ โซโล่ ถ้าได้ mage นี้สวย เมนารอดถ้าไม่มีแข่งนะ โอ๊กอะมาผมเข้าแวนเลยนะครับ อันนี้คือผมกดแข่งไปแล้วนะเอ้ยกดดาวถึกไปแล้วแต่ว่าแวนรอดครับ หลังก็โดนนะครับ แต่เอนโซคำไฟโคตรนานนะครับ เอนโซเข้าแวนได้ครับสวยเขาตามเขาต่อจากผมนะ โอเค ได้ครับได้ยีน่ามา ต้องไปต้นต่อครับ คือมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ทีมนู้นก็แข็งเหมือนกันนะเพราะว่าผมโลกันทุกตัวเลยดูดิ มา ดีนะครับ เป็นบิกเตอร์กับเอนโซนะครับ โอเคเพนด้าได้นะ มันมีแบบ skill ลบ damage กับลด damage นะครับ โอเค เรียกผมเหลือน้อยมากตอนนี้ มา ต้องจบแล้วครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เล่นง่ายๆครับ ผมคงไม่เอ็มหรอกครับ โอเค อันนี้คือผมที่มันขึ้นลบนี่ผมไปปิดประตูนะครับ มันเลยขึ้นลบนะ มันลบหกอ่ะ มันเลยต่ำกว่าเก้าสิบห้านะ มันบอกว่าผม เอ เอฟ เค นะครับ ผมจะรั่วแค่ไปปิดประตูแป๊บเดียวนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย